ระหว่างนี้เนี่ยแจ้งท่านผู้ชมก่อนเรื่องเกี่ยวกับกรณี ตึกสตงถล่มลงมา หลังจากเมื่อวันเสาร์ DSI ขอหมายจับ กรรมการของบริษัท China Railway Number 10 ชื่อนายชวนหลิงจาง ซึ่งไปจับได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านรัชดาภิเษก เขาเป็นกรรมการบริษัท และยังเป็นผู้ถือหุ้นในสัดส่วน 49% ของ China Railway ประเทศไทย โดยที่อีก 51% เป็นคนไทยอีก 3 คน
ค่ะ
นั่นก็คือนายโสพลมีชัยถือหุ้นเนี่ย 40% โดยประมาณ นายประจวบศิริเขต
ถือหุ้นประมาณ 10% ค่ะ
และนายมานัสศรีอนันต์
ถือหุ้น 0.0003%
3 คนนี้รวมกัน
ค่ะ
51% ถือว่าเป็น China Railway Number 10 ประเทศไทยเป็นบริษัทคนไทย แต่ในชวนหลิงจางคนเดียว ถือหุ้น 49% หลังจากจับกุมเขาร้องขอล่ามและทนายความ ทราบในเวลาต่อมาครับทุกผู้ชมว่า อาการสอบปากคำซึ่งดำเนินการไปได้ไม่เร็วหรอก แต่บทสรุปก็คือเขาให้การปฏิเสธทุกข้อหาใช่ไหมน้องไบรท์
ใช่ค่ะให้การปฏิเสธทุกข้อหานะคะ
ในชวนหลิงจางเนี่ย
โดยล่ามเนี่ยมาแล้วก็ระบุนะคะว่ากำลังรวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องกับประเด็นพฤติการแห่งคดีมาชี้แจงยืนยันปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาไม่ได้ให้ใครมาถือหุ้นแทนและเขาก็ชี้แจงด้วยว่าตัวเขานั้นเป็นผู้แทนรัฐวิสาหกิจประเทศจีนลักษณะเป็นการลงทุนของประเทศจีนมาลงทุนในไทยในนามรัฐบาลจีนเป็นแค่ฝ่ายบริหารที่ถูกส่งมาบริหารบริษัทในไทยเท่านั้น
นี่ฮะท่านผู้ชม
เขาให้การปฏิเสธแบบนี้นะคะ
ยังไม่ได้มีการยื่นขอประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน DSI มีอำนาจควบคุมตัวแค่ 48 ชั่วโมง ในคดีความผิดเรื่องนอมินีพระราชบัญญัติประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวเพราะฉะนั้นวันนี้ ต้องนำตัวไปฝากขังต่อศาลนะครับท่านผู้ชม ขณะที่มีประเด็นของบิลลิงวู คนจีนอีกคนหนึ่งซึ่งจัดในกลุ่มผู้รับงานก่อสร้างเกี่ยวข้องกับการก่อสร้างอาคารสตงที่ถล่มลงมา มีรายงานข่าวนะครับว่าบิลลิงบูเนี่ย อาจจะเกี่ยวข้องกับ China Railway ประเทศไทยจำกัด ซึ่งในชวนหลิงจางรับแต่ว่ารู้จักกับบิลลิงบูแต่บอกว่ามีความแตกต่างกันเพราะบิลลิงบูเนี่ยเป็นคนนอก
แต่ก็บอกสถาน ใช่ไม่ใช่คนของรัฐบาลจีนหรือรัฐวิสาหกิจของจีนมันจะต่างกันกับตัวเขาคือชวนหลิงจางเนี่ยเป็นผู้แทนรัฐวิสาหกิจจีนที่มาลงทุนในประเทศไทยค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องรอดูนี่เกิดขึ้นเรียบจะฉับพลันเลยหลังจากนายกรัฐมนตรีแพทองธารเรียกประชุมเมื่อวันศุกร์ใช่ไหม
ค่ะ
เรียกประชุม DSI กับตำรวจ แจ้งความคืบหน้านายกบอกมันต้องมีคนผิด และคาดว่าจะเร่งออกหมายจับกันในเร็ววัน ก็ปรากฏว่า DSI เอาก่อนเลย1ชวนหลิงจาง อีก3คนที่ขอหมายจับและเป็นคนไทยยังตามตัวอยู่ที่เป็นนอมินีนี่แหละ รวมถึงประเด็นที่จะขยายผลไปถึงเรื่องกรณี อำพรางแบบนี้เนี่ยเข้าข่ายฮั้วประมูลหรือไม่ ส่วนตำรวจยังไม่มีความคืบหน้า รวมถึงประเด็นที่จะไปเกี่ยวข้องกับผู้บริหารของสตง.ยังไม่มีความคืบหน้าเพราะฟังดู เหมือนกับตำรวจก็เพ่งเล็งอยู่ ในคดีที่เกี่ยวข้องกับการที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ซึ่งตัวเลขล่าสุดในน้องไบรท์ ตัวเลขคนเสียชีวิตที่ยืนยันอัตลักษณ์แล้วเนี่ย47 คน
ค่ะ
ยังสูญหายอยู่47 คน ขณะที่การกู้สถานการณ์กู้ซาก ยังทำแบบคู่ขนาน หมายถึงรื้อ และหาไปพร้อมกัน หลังๆส่วนใหญ่ต้องยอมรับว่าพบแต่ชิ้นส่วน ท่านผู้ชมฮะ แต่ลดความสูงลงมาได้มากพอสมควร ยังอยู่ในแผนที่ต้องการที่จะเคลียร์พื้นที่ภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้ถูกไหม และเมื่อวานนี้ ในส่วนของการเก็บหลักฐานเพิ่มเนี่ยก็ปรากฏว่า มีเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการเก็บหลักฐาน ที่เกี่ยวข้องกับแท่งและแผ่นคอนกรีตและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างลิฟต์ ที่ DSI อายัดไปเป็นหลักฐาน ออกจากซากเอาไปเก็บรักษาไว้ลานหน้าพื้นที่ก่อสร้าง เพราะตอนนี้ปล่องลิฟต์มันเป็นจุดสำคัญ ที่อาจจะเป็นสาเหตุของกรณี ตึกถล่มลงมาทั้งตึก ส่วนประเด็นเรื่องเงินเยียวยาท่านผู้ชม อย่างที่ทราบกันน่ะ บางราย 41 บาท
ค่ะ
นี่ครั้งแรกประเมิน 31 มาดูอีกทีเพิ่มมาอีก 10 บาท
เป็น41 บาท
บางรายก็หลักร้อยหลักพัน 75 นี่ก็มี นี่ เป็นนั้นว่าเมื่อวานถามท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณทวิดากมลเวชท่านก็ยอมรับว่ามันน้อยจริงอ่ะ
ไม่เพียงพอต่อการซ่อมแซมค่ะ
คือมันเป็นงบซ่อมอ่ะ
คือท่านบอกมันเป็นตามหลักเกณฑ์ของปภ.เบื้องต้นเป็นค่าวัสดุค่าซ่อมแซมกรณีที่ไม่ได้เสียหายทั้งหลัง
น้อยจริงๆค่ะ เพราะถ้าเรามองว่าเรามีรอยร้าวบนกำแพงสัก 2-3 รอย เราก็อยาก ทำทั้งกำแพงใหม่เนาะแต่ว่าด้วยที่ระเบียบเนี่ยมันระบุว่าจะต้องเป็นบริเวณที่เสียหายและเป็นแค่ช่วยเหลือค่าวัสดุซ่อมแซม พรุ่งนี้เนี่ยทางหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็จะต้องเข้าไปชี้แจงที่สภานี้ไม่แน่เราอาจจะมีความก้าวหน้าในแง่ที่ว่ามันจะสามารถปรับเกณฑ์นี้ได้ไหม เพราะว่าเกณฑ์นี้จริงๆตอนทำคงไม่ได้ทำมาเพื่อที่อาคารชุบ จะมีความเสียหายแบบนี้แต่ด้วยความที่มันมีค่าราคาเดิมของมันต่อวัสดุในการที่จะไปซ่อมในแต่ละตำแหน่งอยู่ก็เลยเป็นเงินช่วยเหลือบางส่วน ทางผู้ที่อยู่ในห้องช่วยเหลืออะไรเนี่ยมีประกันอาคารอยู่เนี่ยก็สามารถได้ด้วยนะคะไม่มีข้อยกเว้นไม่ได้ต้องยกเว้นก็จะได้ทั้งสองทางก็เดี๋ยวรอว่าพรุ่งนี้อาจจะมีความก้าวหน้าในแง่ของการเจรจาเรื่องของเกณฑ์เรื่องอะไรอยู่บ้างอาจจะมีการขยับถ้าขยับเข้าใจว่าคงจะต้องมีการปรับแก้เกณฑ์อะไรเนี่ยอาจจะไม่ไวอย่างที่คิด
อ้าวนี่แหละฮะ เดี๋ยวเราตามดูกันต่อ แต่เฉพาะหน้า ต้องดำเนินการรื้อและค้นหา แม้ต้องยอมรับความเป็นจริง ว่าคงไม่น่าจะมีผู้รอดชีวิตอีกแล้ว เพราะเวลาผ่านมาวันนี้ 25 วันแล้ว แต่
ค่ะ
ทุกชิ้นส่วนของร่างกาย ก็มีความสำคัญในความรู้สึกของญาติพี่น้อง ที่เขารอเพื่อจะนำเอาคนอันเป็นที่รักได้กลับสู่บ้าน ขณะที่การเก็บหลักฐานรวมถึงความคืบหน้าในคดีก็สำคัญเช่นเดียวกัน